สวัสดีครับ ผมถวิล คูหล้า ที่เว้าเรื่องประสบการณ์ ไปต่างจังหวัดเทศกาล โอ้โห รถติดมากเลย ผมออกจากบ้าน 9 โมงไปถึงโน้น ถึงกรุงเทพฯ ไปออกจากกรุงเทพฯ ไปถึงว่าจะไปสารคามมุ่งหมาย ไปไม่ทัน มืดก่อน แต่ว่าเพลียมากอยู่แถวกลางดงขาไป พอดีจะหลับ นั่งไปกับรถก็จะหลับ แฟนคือคุณพรบอกว่าเลยผสมเอาโสมให้ทาน จะไหวไหม เลยให้ทาน ก็ขับรถมาเรื่อย พอได้โสมแล้ว โอ้โห ร่างกายก็ดีขึ้นขา อีกวันหนึ่งขากลับวันที่ 15 กลับมายิ่งหนักอีก ว่าจะไม่หนัก กลับมาจากยโส 9 โมงเช้า โอ้โห ติดอย่างสุดๆ เลย พอขับมาเรื่อยๆ มาจากยโสมา มามืดอยู่กลางดง โอ้ เพลียด้วย ทำไงเนาะ จะหาที่นอน มอง สายตามองเห็นแต่ท้ายแบบ คุณพรบอกว่า มองเห็นไหม มาทางมองเห็นไหม เขาก็ตกใจ ผมบอก ไม่เคยขับรถกลางคืนมาเป็นสิบๆ ปีแล้ว เห็นแต่ท้ายรถ พอมาถึงปั๊ม ปตท. ก็เลยแวะปั๊ม พอแวะปั๊มคุณพรมาปรึกษากันว่าไง เขาเลยผสมเอาโสมให้อีกซองหนึ่ง กินทานเสร็จ ทานเสร็จปุ๊บ ก็เดินไปทานข้าว พอไปทานข้าวไปนั่งลง เขาปิดประตูอีก ข้าวขาหมู ก็ได้กินข้าวอิ่ม ออกมาจะกลับบ้านยังไงเนาะวันนี้ เต็นท์ท้ายรถก็มี กะว่าจะนอนที่ปั๊ม รถก็จอดเยอะ ก็ตัดสินใจพอได้โสม มองดูไฟ โอ้ สว่างขึ้น สว่างขึ้น พอได้ขับรถออกมา มาต้องไปให้ได้ พอขับรถออกมาอีก โอ้ สว่างมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย โอ้ ฟ้าแจ้งเลย สุดยอดเลยโสมนี่ เป็นที่บำรุงร่างกายดีจริงๆ ไม่เพลียไม่อะไร ถ้าไม่ได้โสมกลับบ้านไม่ได้เลย วันนั้นต้องนอนอยู่ที่ใดที่หนึ่ง สองคนกับแฟน โสมนี่สุดยอด หลายสิบปีแล้วขับรถมาไม่เคยขับกลางคืน นานๆ แล้วไม่กล้าขับ เที่ยวนี้ขับมาถึงสุด ถึงกรุงเทพฯ 4 ทุ่ม โอ้โห